ฟ้องโฆษกไอ้ศักดามาในรับบทเป็นโฆษกไอ้เด้อ โฆษกหนุ่มรูปหล่อเสื้อว่าบ่าวศักดา
อันเป็นแนวอื่นบ่ได้แต่เขาบ่อยากเป็นโฆษกแหม
เป็นหยังสัตว์
มันเว้าดู ให้ข่อยเป็นยักษ์ได้บ่
<laughs> เอาสันบอก
ยักษ์ ไม่เจ้า อ๋อ
เจ้าเสียงแห้งเนาะ
อ่าคันตอนนี้บ่ได้ก็จะเป็นน้ำเสียงเจ้าละ
เมื่อยโอ้
ยักษ์นี่ข่อยย่านย่านเด้ออยู่วงไอ้โลกอะยักษ์
เอ้ย เอ้ย มาฟังเบิ่ง ความในใจอยากให้ แจ้ง ออกอากาศไปแห้งแห้ง ก็สกจากซอยดวง แน่
เสียงซอยอย่างน้อล่ะเนาะ
น้ำตาไหล ให้มาแม่ วันนั้นแม่เพิ่นลอกน้องมาขอฟ้องบอกเรื่องราว ย้อนเสือน้ำคำเพิ่นเว้า ว่าเป็นบ่าวบ่มีไผ สอดทั้งตัวและหัวใจ แต่ละคำกันมา เมา มาไอายมา
อืม
ขอบคุณค่ะเสียงดีๆเนาะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เที่ยวขอเพียงฝากมาอ่อน บอกหมอลำมือลายก่อน ในตอนนั้นจำได้ บ่ แฟนรายการลูปหล่อๆตั้งชมลมคนหักแท้บัดใดแค่คิดสิลวง เพิ่นมาตัวได้ เถือกช่วงเหงาบ่สวงอยู่พอดี พวกไม่ตีไก่เป็นแฟนจนผู้ใดกันแนมหัว
อืม
ผู้นี่ลายโคศก
ทำ ทำเป็นโศก
ผู้รูปล่อๆนี่ล่ะ
แต่ว่ามีผู้บ่าวมาหาอยู่โบเด็ดขาดเนี่ยนะทำเป็นโศกห้องไห้
เอาก็มี
บีบน้ำตามาอ้าง
มีโตเลือกหลายมองแม่ล่ะ
มันยา ลอยเลี่ยมเกวียนจริงๆผู้หญิงเนี่ย ให้คอยน้ำแม่อาย
ให้โอกาสสักก่อนได้เด้อก็ยังลืมผู้เก่าวันนั้นได้เจ้าผู้ใหม่อย่าพึ่งมาได้เด้อไอ้โศก เที่ยวหาดูจนคนเมา ข้อสบเขาได้เว้า แย่ เป็นรายการพ่อหักแท้ยามใดนอเสียแต่งงาน สมัยนั้นจีบเสมอ
แม่นจ้ะ
นับตั้งแต่มือนั้นก็ เลยผ่านเกือบพอปี มือนี่ตี เมียเขา มา ดาประจันหวาน ยัง เจ็บแห้ง
เป็นตาเจ็บแห้งเถิดไม่ใช่เล่ เฮ้ย อย่าให้สิอย่าให้ ให้ละบ๊อบ มันเจ็บแห้งมันนะ เจ็บแห้งหลายบ๊อบเอ้ย
เจ็บแห้ง
ออกก็ออกมาเถิดให้แม่เบงดนนะลูก
บ่แม่นออกลูกเขาผิดหวังเขาผิดหวัง
โอ้ย
เออมันคนละเจ็บเว้ย เจ็บตัวละเจ็บตัว
เจ็บหลาย
เจ็บแห้งๆอ่ะนะ
เจ็บแห้งแห้งน้ำตา ย้อย แขนขาอ่อนจนสบาย
มาอีกแล้ว
ของไผ่
ไป ไปนะสู้รักเธอนั่นแหละเธอเป็นคน มากรักบ่อิ่มในกามารมณ์
เนี่ย
พบสู้ชู้ชาย
เรื่องหยังนี่
ไม่รู้ละเห็นถ้าข้านังข้าเขามามาเอากันอยู่หน้าห้าน
เอาเงินเอาเงินไม่ได้เอากัน
ขอบคุณครับพี่อ้าย เอาดีบ่อีนางอันนี้เอาดีบ่
เอาเงินเอาเงินบ่ไปเอา
เอา เอาเอาเงินบ่โอเออเอาเงิน
อีพอละมักสู่
โธ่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 
เจ็บแห้ง
แสดงแสดงว่ามันเจ็บแห้งอีหลี มันเจ็บสามเทื่อหรอ ว้าวแค่นี้เอาน้ำตามาอ้างหน้า
เสด็จพี่
มารยาสิ้นดี
พี่เลวัต
อย่ามาเรียกเราว่าเสด็จพีเว้ย เราบ่มีคน หน้าแก้วนาลีซื่อดินไม่มีในหัวใจเราแล้วดิวะ เราได้ตัดสวัสดิ์ขาดรักจากเธอแล้ว
ไอเลวัตจะเทียมนางว่าไป
ไปซะ เฝ้าไปหนีไกลๆจากบ้านจากเมืองกู เขาบ่ให้กินแผ่นดินบ่ให้อยู่ ที่ใดมีเรานี่จะต้องไม่มีเธอ และที่ใดมีเธอจะต้องไม่มีเรา จำไว้ อีกคนบ่ดี นี่
สรุปแล้วก็ล่ำเรื่องอย่าง
จากเรื่องไผ่เรื่องมันเหรอ็
เจ บแห้ง
เจ็บอีกแล้วเจ็บสี่เทื่อแล้ว
เจ็บอีก น้ำตาย้อย
ครับเนี่ยพอได้สับ จีบน้ำตาอีกแน่จีบน้ำตาอีกแน่เขากำลังรุดโตนไห้
อยู่ดีมีแห้งค่อยแข็งคือดามเสียมเด้อพ่อ
บ่ได้สูบเบิดขึ้นบ่บัด ได้เทื่อละหาบาท
เออเดี๋ยวเธอละหาด้วยล่ะยังไข่อยู่
จักเจ็บจักเทื่อแล้ว
สี่เทื่อแล้วล่ะ
เจ็บแห้งแห้ง เจ็บแห้งแห้
มันก็ยังคุ้มเก็บอีกอยู่
งน้ำตาย้อย
ว่าไป
แขนขาอ่อนจนสบาย กลายเป็นหน่อยเบา มือ
ก็เทิมคนใจง่ายนี่วะ
โอ้ปานถึกยาเบื่อ น้องบ่เคยได้รับรู้ว่าเป็นสู้ แค่ผู้น้อง เสียงเมียเขาประกาศกล่องคือห้องใส่ไว้ในหู หน้าบ่อายแท้นอสู่แต่ละคำยังจำได้ หอบหัวใจอันแสนช้ำเอาลูกเนี่ย พี่แล้ววะ
ลูกเอง
เอาน้องลูกเนี่ย
แต่คอยเป็นพระเอกก็ได้สัน
ไอ้สังทอง
รจนาจ๋า
เอารจนาลูกเนี่ย
ผู้ใดคือเห็นเห็นรจนาบอบช้ำถึงขนาดนี้ล่ะโอ้ยแม่กู คอยลงได้ล่ะ
เพิ่นสร้างหมอลำผู้ใส่แล้วล่ะเมีย ของอ่านสุขคอยลูก หอบหัวใจอันแสนช้ำฝากไปถึง คนใจดำขอสุขจ้าบอกเพิ่นแน่ อยากอายคนรู้ตนเนี่ย ตัดปัญหา ลาจากอาย คนใจร้ายอย่าพบ พา
ตำบัก ตำบักหุ่งพ่อบ่
นอีกเลยเด้อ
สินแสดงมันซ่อนสิน
ตำบักฮุง
เออ
อย่าสิคืดเลิก
บาท
ไอ้สังทอง
เฮ้ยเรื่องเรื่องใดบาเนี่ยหอดสังทองกับบาเนี่ย
เรื่องไผเรื่องมัน
นอกอืม เป็นยังไงให้แล้วให้คือว่าไม่ยังเล่ปรบมือสวยๆนางเอกนะครับนี
ขอบคุณค่ะ
่
เบิ่งให้เป็นศิลป์เด้อพี่น้องเด้อหนึ่งบทบาทหนึ่งผลงานก่อนลำนำตาน้องฟองโคโซ
ครับ
หยิบมาฝากมาตอนพี่น้องชาวบ้านหน้าโดมพี่น้องบ้านไก่บ้านไก่เฮาว่าจังไดพี่
อ้าวต่อไปพ่อฤาษีบ้าน
เฮ้ย
เอ้ย ข่อยนายเลือดสี
จบฉากนี้หนีไปฉากใหม่ อ้าวบาริเตอร์ตัวเฮาอ่า
พา